เชียงใหม่ไทยแลนด์เมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดค่ะ เราอยู่อันดับสองของโลก
ถ่ายดาวเทียม พบจุดความร้อนทางตะวันตกของภาคเหนือหลายพันจุดจนแดงเถือก
ตอนนี้ไฟป่ายังเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนยังคงวิกฤตครับ
จริงๆการแก้ปัญหาฝุ่นนะคะ ถ้าเอาตามจริงเราก็ต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายนะคะ เอกชนก็สามารถที่จะช่วยได้อย่างเช่นทาง ซี พี ทำระบบตรวจสอบย้อนกลับนะคะ เอกชนรายอื่นก็น่าจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำอะไรคล้ายๆกัน
เงื่อนไขของ ซี พี คือหนึ่งจะต้องไม่มีการเผา สองจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีโฉนดเนาะแล้วก็สามจะต้องลงทะเบียนเกษตรกร
ส่วนตัวผมเองนะครับผมมองปัญหาเกี่ยวกับปัญหาหมอกควันว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับการเกษตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับเพราะว่าเกษตรส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักเขาไถกลบตอซังอยู่แล้วเพื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในในดินต่อไปนะครับเนาะแต่ผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ปัญหาโลกร้อนด้วยปัญหาความแห้งแล้งของเอลนิโญอะไรอันนั้นด้วยครับมันเลยทำให้ป่าแห้งแล้งแล้วก็ เกิดไฟป่า
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่า PM สองจุดห้า มันมีแหล่งกำเนิดมาหลายที่นะคะ อาจจะมาจากควันรถ มาจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็การเผาในที่โล่งนะคะ คราวนี้ถ้าถอยกลับมาดูว่า PM สองจุดห้า ในพื้นที่ประเทศไทยนะคะ มาจากไหนได้บ้างในแต่ละช่วงเวลานะคะ ถ้าจะดูจาก ข้อมูลดาวเทียมที่เราทำมานะคะ แล้วเมื่อเทียบกับจำนวน hotspot ที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย ก็จะเห็นว่า hotspot แล้วก็ PM สองจุดห้า เนี่ยมันมีความสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นสาเหตุหนึ่งที่สำคัญของฝุ่น PM สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือก็คือเกิดจากการเผาไหม้ในที่โล่งนะคะ ซึ่งการเผาไหม้ในที่โล่งเนี่ยอาจจะต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นได้สองสาเหตุจากธรรมชาติก็ได้นะคะ ก็คือเวลาเมื่ออากาศแห้งแล้งมากๆนะคะ ในป่ามันก็อาจจะเกิดไฟไหม้ได้ หรือเกิดจากการที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็คือการที่เราจุดไฟเผา ไม่ว่าจะเกิดจากการที่จะหาของป่า หรือว่าล่าสัตว์นะคะ หรือแม้กระทั่งการจัดการเตรียมพื้นที่เพื่อทำการเกษตรนะคะ คราวนี้ถ้ามาดูว่าจำนวนจุดความร้อนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราแบ่งการใช้ประโยชน์ตามการใช้ประโยชน์จริงๆอ่ะก็คือถ้าเป็นป่าอุทยานกับป่าสงวนก็จะรวมกันเป็นป่าเนี่ยมีพื้นที่ประมาณที่จะเกิดฮอตสปอตประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะคะ แล้วก็พื้นที่เกษตรเนี่ยก็จะประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีกไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อื่นๆ อย่างเช่นอ่ะเป็นพื้นที่เมืองหรือพื้นที่ริมถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าดูจากกราฟอันนี้ก็จะเห็นว่าพื้นที่หลักๆที่เป็นการทำเกษตรก็คือการปลูกข้าวนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นพื้นที่ปลูกข้าว รองลงมาก็จะเป็นอ้อย แล้วก็เป็นข้าวโพดนะคะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเกษตรอื่นๆ เกษตรอื่นๆในที่นี้ก็คือเป็นการปลูกพืชสวนผสมหรือว่าพืชสวนเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถิติที่เราเก็บได้ย้อนหลัง สิบ ปีนะคะ ในเรื่องของพื้นที่เกษตรที่ มีการเผาแต่ตัวเลขตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้าวโพดที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเกษตรจริงๆ ยังไม่ได้รวมพื้นที่ที่มันอาจจะมีการเข้าไปปลูกในพื้นที่ป่านะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าดูจากเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ได้เยอะกว่าข้าว ส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตดูอะค่ะ ไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือนะคะ มันเป็นไฟป่า แล้วก็ข้าวโพดเนี่ยมันก็มีการรับรู้ว่าจริงๆแล้วมันก็เกิดการทำไร่ข้าวโพดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ป่าอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาเกิดคนก็อาจจะแบบเอาไปสร้างความสัมพันธ์กันว่าเกิดจากการเผาไร่ข้าวโพด อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ที่ทำให้คนคิดว่าข้าวโพดเป็นสาเหตุหลักของการเกิดไฟป่าหรือการเกิดการเผาในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
สำหรับตัวระบบตรวจสอบย้อนกลับของ ซี พี เนี่ยหลักการก็คือการเอาทุกๆปาร์ตี้ที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานนะครับเข้ามา ลงทะเบียนอยู่ในระบบยกตัวอย่างอย่างเช่นเริ่มตั้งแต่เกษตรกรถ้าคุณอยากจะขายข้าวโพดมายัง ซี พี เนี่ยก็จะต้องมีการลงทะเบียนตัวตนก่อนนะครับว่าคุณคือเกษตรกรนะคุณคือใครนะครับรวมถึงพื้นที่เพาะปลูกของคุณปลูกอยู่ในพื้นที่ไหนนะครับและพื้นที่นั้นเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องหรือเปล่า เกษตรกรจะขายข้าวโพดให้กับผู้รวบรวมในพื้นที่
ที่นี่นะครับก่อตั้งมาปี สองพันสิบสอง ครับผมโดยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก่อตั้งมาครับช่วงแรกก็ทำทำเหมือนคุณพ่อคุณแม่เขาทำมานั่นนะครับแต่เข้ามาได้ สองถึงสาม ปี ซี พี ก็เริ่มมีระบบการตรวจสอบย้อนกลับและความยั่งยืนของระบบ ซี พี เข้ามาครับเราก็เลยเริ่มที่จะเข้ากับ ซี พี ตั้งแต่ตอนนั้นมา
เพราะฉะนั้นผู้รวบรวมนอกจากจะมีหน้าที่ปรับปรุงคุณภาพแล้ว ยังช่วยเหลือเกษตรกรลงทะเบียนในระบบตรวจสอบย้อนกลับ และต้องตรวจสอบความถูกต้องในเบื้องต้น ก่อนบันทึกข้อมูลเข้ามาในระบบ
ช่วงนั้นก็เกษตรกรเขายังไม่มีความรู้ความเข้าใจในระบบนี้เลยครับเขายังไม่มีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าวโพดห้ามปลูกในที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เขาก็จะ งงๆหน่อยเราก็เลยต้องประสานกับเจ้าหน้าที่ ซี พี ว่าออกมาให้ความรู้กับเกษตรกรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วได้รับคำแนะนำจาก พ่อค้าคนกลางลานข้าวโพดอยู่แล้วเนาะเปิ้นก็แจ้งให้เราฟังว่าเออต่อไปเนี้ยถ้าเราจะขายข้าวโพดให้กับ ซี พี เราจะต้องซึ่งซึ่งยอมรับว่า ซี พี อ่ะจะให้ราคาข้าวโพดสูงกว่านะเจ้า เสร็จแล้วเปิ้นก็บอกว่าเราจะต้องลงทะเบียนทางระบบก็ถามเปิ้นไปว่าเอาเราจะลงทะเบียนจะอย่างใดอะเจ้าเปิ้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำเจ้าหน้าที่เข้ามาหาแล้วทีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเปิ้นเข้ามาก็ไม่ได้ยุ่งยากเจ้า เงื่อนไขของ ซี พี คือหนึ่งจะต้องไม่มีการเผา สองจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีโฉนดเนาะแล้วก็สามจะต้องลงทะเบียนเกษตรกรกับระบบของ ซี พี ตรงจุดนี้ก็ก็ เฮาก็ฮับหูเนาะแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขของ ซี พี
ตอนตอนแรกก็เหมือนกับว่า เกษตรกรที่เข้าร่วมกับเราประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่มีเอกสารสิทธิ์พอเราเริ่มซื้อในราคาที่จูงใจเกษตรกรขึ้น เขาก็เริ่มเหมือนกับมีขึ้นมาเรื่อยๆ
หลังจากที่มีการลงทะเบียนแล้ว ทุกๆ ครั้งที่มีการซื้อขายข้าวโพดระหว่างกันนะครับ ก็จะต้องมีการบันทึกข้อมูลในระบบเช่นกัน ตอนที่บันทึกเข้าไปในระบบตรวจสอบย้อนกลับ จะรู้ว่าผู้รวบรวมรายนี้มีการซื้อข้าวโพดจากเกษตรกรที่มีเอกสารสิทธิ์จำนวนเท่าไหร่
เวลาเกษตรกรนำข้าวโพดมาขายที่เราต้องเอาโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับ ซี พี เพื่อจะมาขอรับรหัส โอ ที พี ในการขายขายให้เราครับเขาก็จะกรอกว่าสมมติว่าวันนี้เขาเอามาในกอเอามาพันกิโลเขาก็จะกรอกว่าขายให้ร้านเราพันกิโลแล้วรหัส โอ ที พี ก็จะไปเด้งใน เอส เอ็ม เอส เขาอะครับแล้วเราก็จะเป็นคนกรอกรหัส โอ ที พี ว่าเราซื้อของในกอมาเท่านี้กิโลอะไรเงี้ยครับ
และในส่วนสุดท้าย ผู้รวบรวมจะนำข้าวโพด มาขายให้กับโรงงานอาหารสัตว์ ซี พี ก็จะต้องมีการบันทึกข้อมูลปริมาณการซื้อขายตามความเป็นจริง ซึ่งหลักการทำงานของระบบตรวจสอบย้อนกลับ ทำให้สามารถติดตามได้ว่าข้าวโพดที่โรงอาหารสัตว์ซื้อมานั้นมาจากผู้รวบรวมและเกษตรกรรายใด บุกป่าหรือเผาแปลงหรือไม่ และจะเห็นได้ว่าระบบตรวจสอบย้อนกลับเป็นกลไกที่สำคัญที่ช่วยหยุดปัญหา PM สองจุดห้า ที่มาจากการเผาในพื้นที่เกษตรได้ หลังจากที่เรามีการรับลงทะเบียนแปลงของเกษตรกรแล้วเนี่ย เราก็จะมีระบบอีกระบบหนึ่งเราเรียกว่าระบบติดตาม จุดความร้อนนะครับเกษตรกรทุกคนทุกแปลงที่มาลงทะเบียนในระบบตรวจสอบย้อนกลับของ ซี พี เนี่ยเราจะมีการติดตามว่ามีการเผาแปลงเกิดขึ้นหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราพบว่ามีการเผาแปลงเกิดขึ้นเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการที่จะติดต่อไปยังเกษตรกรเพื่อแจ้งให้เกษตรกรได้ทราบว่าเราตรวจพบนะว่ามีจุดความร้อนเกิดขึ้นในแปลงของคุณ
อย่างเช่นแปลงนี้เนี่ยพบพบการเผาในดาวเทียมเนี่ย มีการแจ้งเตือนว่ามีการเผาในวันที่หนึ่งเดือนสามทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเข้าไปตรวจสอบโดยทันทีอันนี้ก็อันนี้เข้าไปวันที่เจ็ดเดือนสาม พอเจ้าหน้าที่เข้าไปปุ๊บก็ยืนยันว่ามีการเผา
โดยที่นโยบายของ ซี พี ของเราเนี่ยชัดเจนว่าเราไม่สนับสนุนการเผาแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนให้เกษตรกรได้รับทราบแต่ถ้าเกษตรกรยังมีการเผาแปลงซ้ำเป็นครั้งที่สอง ซี พี เราก็จะมีมาตรการในการที่จะหยุดรับซื้อนะครับจากแปลงนั้นเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งปี ปัจจุบันเนี่ยเรามีการขยายผลนะครับ ไปให้กับคู่ค้านะครับด้วย
ถ้ามีการเผาในแปลงของลูกค้าเราก็จะขึ้นเด้งขึ้นในหน้าเว็บของ ซี พี นะครับ เพราะว่าเราเข้าไปดูทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ปีนี้ยังไม่มีจุดเผาในพื้นที่ของเรานะครับ แต่ว่าถ้ามีจุดเผาในพื้นที่ของเราภายใน เจ็ด วันเราจะต้องส่งคนเข้าไป ดูแลจัดการในการเผานั้น แล้วให้ความรู้ไม่ให้เผาอีก
ซึ่งระบบตรวจสอบย้อนกลับของเราเนี่ยปัจจุบันนี้เราพัฒนาด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับบล็อกเชนเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวระบบเนี่ยมีความโปร่งใสมากขึ้นเนื่องจากว่า ข้อมูลที่เราบันทึกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ย การที่เป็นบล็อกเชนเนี่ยเราสามารถที่จะไปเชื่อมต่อข้อมูลกับคู่ค้าคนอื่นๆได้ด้วย เนื่องจากว่าตัวระบบตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยเป็นทาง ซี พี เราพัฒนาขึ้นมานะครับเราก็เลยต้องการเอาบริษัท Third Party ในระดับโลกนะครับที่ชื่อว่าบริษัท อี อาร์ เอ็ม เนี่ยเข้ามา Verify นะครับตัวระบบนะครับว่าระบบของเราเนี่ยสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้จริงมีความโปร่งใสนะครับรวมถึงทางบริษัท อี อาร์ เอ็ม เองก็จะช่วยเราในการที่จะพัฒนาหรือปิดช่องว่างหรือบอกแนวทางในการปรับปรุงตัวระบบตรวจสอบย้อนกลับให้มีความถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ
ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังของไทยเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่า ปริมาณ hotspot เนี่ยมันก็จริงๆมันก็มีขึ้นมีลงแหละแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันก็จะลดลงถ้าดูจากปีแรกๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างคงที่นะคะแล้วพอ ผ่านไปมันก็จะมีความลดลงอยู่ก็อาจจะด้วยนโยบายของรัฐด้วยการสร้างความตระหนักต่างๆให้เห็นถึง ภัยที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่เรามีการเผาในที่โล่งนะคะมันก็เลยทำให้ hotspot ลดลงและถ้าเกิดดูห้าปีย้อนหลังเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่า hotspot มันลดลงยกเว้นปีที่แล้วอย่างที่อย่างที่บอกไปแล้ว ถ้าดู hotspot นะคะ เราเก็บจำนวนจุดความร้อนสะสมเนี่ยสิบปีย้อนหลังเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่า hotspot เนี่ยนอกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมี hotspot หรือจำนวนจุดความร้อนที่สูงในประเทศเพื่อนบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นเมียนมานะคะ ซึ่งก็คือมีจำนวน hotspot ที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ ถ้าดูจากกราฟ แล้วก็ประเทศไทยก็อาจจะอยู่ในลำดับที่สูงสูงเทียบเคียงได้กันกับลาวแล้วก็กัมพูชาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจุดความร้อนที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ภาคเหนือนอกเหนือจากประเทศไทยแล้วก็ยังมีประเทศเพื่อนบ้านเราด้วย
แต่ทั้งที่ทั้งนั้นเนี่ยการนำเข้าข้าวโพดจากเมียนมาเนี่ยก็นำเข้ามาภายใต้ระบบตรวจสอบย้อนกลับเช่นกันนะครับหมายความว่าไงหมายความว่า ข้าวโพดที่เราจัดซื้อจัดหาในเขตประเทศเมียนมาเนี่ยก็จะต้องมีการลงทะเบียนนะครับมีการ verify ว่าเกษตรกรเนี่ยเพาะปลูกในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องไม่ได้บุกรุกพื้นที่ป่านะ
จริงๆการแก้ปัญหาฝุ่นนะคะ ถ้าเอาตามจริงเราก็ต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายนะคะ เอกชนก็ สามารถที่จะช่วยได้อย่างเช่นทาง ซี พี ทำระบบตรวจสอบย้อนกลับนะคะ เอกชนรายอื่นก็ น่าจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำอะไรคล้ายๆกันได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าถึงแม้เราจะมองว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มาก แต่ว่ามันก็ contribute ให้กับภาพรวมของของประเทศได้นะคะ
ต้องขอบคุณภาครัฐครับ ที่สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนมาใช้ระบบตรวจสอบย้อนกลับ ขณะเดียวกันหลายๆองค์กรก็พยายามทำอยู่เช่นกัน อย่างเครือ ซี พี เองนอกจากตัวระบบตรวจสอบย้อนกลับแล้วเนี่ยเราก็มีนโยบายที่ชัดเจนว่าเราไม่รับซื้อและไม่นำเข้าผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มาจากพื้นที่บุกรุกป่าและพื้นที่ที่มาจากการเผา สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือทาง ซี พี เองก็มองว่าระบบตรวจสอบย้อนกลับถือเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งเครื่องมือที่ มีประสิทธิภาพสามารถที่จะเอามาแก้ไขปัญหา ในเรื่องของการปลูกข้าวโพดบุกรุกพื้นที่ป่า สามารถเอามาแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเผาแปลงได้ เราก็มองว่าเราก็อยากจะ เชิญชวนแล้วกันให้ทุกภาคส่วนนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาร่วมกันผลักดันตัวระบบตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยให้เป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมเพราะว่าถ้า ซี พี เนี่ยใช้ระบบนี้เนี่ยเพียงรายเดียวเราก็มองว่าการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการปลูกข้าวโพดบุกรุกพื้นที่ป่าการเผาแปลงข้าวโพดเนี่ยมันก็ไม่หมดไปสักที สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนไทยทุกคนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนได้รับผลกระทบหมดถึงแม้ว่า PM สองจุดห้า หรือฝุ่นควันมันไม่ได้เกิดจากข้าวโพดอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้และเรามาแก้ไขในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับผมเชื่อว่ามันก็ทำให้ประเทศไทยดีขึ้น